สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 465 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่23ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมนะครับผมแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับ วัดช้างให้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำแต่ละองค์นะครับผมออกมาลงกล้องให้ พี่ๆ FC นะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับ ชุดนี้จะมี3องค์นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ950 บาทเท่านั้นนะครับผมชุดนี้นะครับ เหรียญฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ ชุดกรรมการ3องค์นะครับพี่ๆ950 บาทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี้ด้านหลังนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ รูปภาพมีให้ดูให้ชมทุกรายการนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่2นะครับ ชอบไปแล้วนะครับผมจะได้3องค์เลยนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ พิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆปี08นะครับผม อันนี้องค์ที่2นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับ องค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมี3องค์นะครับพี่ๆ ได้รับพร้อมกันอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชาไปนะครับ นี่นะครับ ในองค์ที่3นะครับผม หมายเลขที่1นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา950 บาทนะครับผม950 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่3ในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข2นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อสดนะครับอันนี้ถ้าท่านได้ชอบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ด้วยนะครับผมเป็นซองแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ก็นะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อสดนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆได้ไปแล้วก็สามารถขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาสร้อยหรือว่านำไปเลี่ยมแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมพร้อมสร้อยแล้วก็เลี่ยมนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่2นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ องค์นี้เอา800 บาทนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าหากท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าอยากพูดคุยราคานะครับถ้าหากมีมุมไปต่อที่เท่าไหร่นะครับผมลองพูดคุยกันได้นะครับผมติดต่อกันมาได้นะครับ จะทักไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับพี่ๆ เอาที่พี่ๆนะครับผมสะดวกติดต่อมาได้เลยนะครับผมจะโทรมาแล้วให้ผมโทรกลับก็ได้นะครับผม ติดต่อกลับอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากว่าโทรมาแล้วไม่ได้รับสายนะครับจะรีบโทรกลับพี่ๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลข2นะครับ800 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข3นะครับรายการนี้จะเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆอันนี้นะครับ พระปิดตาตีนสิงเหนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับผมไม่ใช่เนื้อผงนะครับ สำหรับปิดตารายการนี้นะครับผมเป็นปิดตาชุด3องค์นะครับพี่ๆชุดกรรมการ3องค์พร้อมกล่องเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาลงกล้องนะครับผมให้พี่ๆให้ดูได้ให้ชมกันนะครับผม จะออกมายากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับพี่ๆ จะเป็นปิดตาตีนสิงเหนะครับผมหลังยันตรีทั้ง3องค์เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับ ชุด3องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เอา650นะครับผม650บาทเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับผมปิดตาตีนสิงเหนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่2นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมชอบใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เมื่อกี้องค์ที่2แล้วนะครับผม อันนี้องค์ที่3นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ อันนี้โค้ดเบิ้ลด้วยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับหลังยันตรีทั้งหมด3องค์นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ นี่นะครับเอา600บาทนะครับผมเอา600บาทแล้วกันนะครับผมท่านใดถูกใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหมายเลข3นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับผมเกตชัยโยนะครับพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ องค์นี้เอา400บาทนะครับผมสำหรับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่4นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เก่านะครับพี่ๆผิวองค์นี้ดูเก่าเดิมเลยนะครับผมสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ400บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมเก่านะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ เปิดให้ในราคา500บาทเท่านั้นเลยนะครับผม แต่นะครับผมแต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมหลากหลายรายการนะครับ สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมยินดีแบ่งปันให้นะครับ นี่นะครับอย่าลืมจดเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วยเลข EP ด้วยนะครับผมหมายเลขที่5นี้500บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม เป็นรุ่นแรกปี07นะครับเหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับผมพระอาจารย์ฟั่นองค์นี้นะครับผมเอา500บาทนะครับพี่ๆ500บาทเท่านั้นนะครับ ดูนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมปี 2507 นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 6 นะครับพี่รายการที่ 6 นะครับ500 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 7 แล้วนะครับผมรายการที่ 7 นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับ หลังยัน4นะครับพี่รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดหนังหลังยัน4นะครับ450 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ 7 นะครับผม นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หลังยัน4นิยมเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับผมวัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญหล่อโบราณรายการนี้นะครับผมเอา450เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับผมวัดบางน้ำวนนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่8นะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่9แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระ น่าจะเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่หลังยันอุนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับแต่เจ้าของเดิมแกแจ้งผมมาแบบนี้นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมใน EP นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขที่9นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยหมายเลข10นะครับรายการนี้เอาพิเศษ300 บาทนะครับ สำหรับเหรียญพ่อฉุยรุ่นแรกปี2465นะครับผม300 บาทนะครับผมหมายเลข10นะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆหมายเลขที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่10นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆนะครับผมมีหลากหลายรายการให้เช่าหาเช่าบูชากันนะครับ ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อไหนนะครับผมก็สามารถดูได้เลยนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข11นะครับ อันนี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆพระเนื้อดินนะครับองค์นี้เอา600บาทนะครับผมสำหรับ พระลีลาเม็ดขนุนหมายเลขที่11นะครับผม600บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม พร้อมเรียบสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมาครับผมหมายเลข12ครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกรอบอันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่ๆเป็นกรอบทองไมคอนเลี่ยมกันน้ำนะครับผม สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเอา550บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขที่12นะครับ550บาทนะครับผม550บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่12นะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่13นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้เอา400บาทแล้วกันนะครับผมสำหรับปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400บาทนะครับผม400บาทนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมอยู่ในเลี่ยม เปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังนะครับผมเป็นเลี่ยมเก่านะครับผมหมายเลขที่13นะครับผม400บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระมเหสวนหมายเลข14นะครับพี่ๆรายการนี้เอา450บาทนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระมเหสวนหมายเลข14นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับรายการที่14นี้นะครับผม450บาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่14แล้วนะครับพี่ๆหมายเลข14ใน EP นี้นะครับ ลองชมกันดูได้นะครับผมรูปภาพถ้าอยากดูนะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับผม450นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข15ครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับผมนี่นะครับเนื้อผงคุกลักพิมพ์หลังแบบนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลข15นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ หมายเลข15นะครับผมรายการนี้นะครับ 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลข16แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผมเผื่อท่านใดชอบใจนะครับเป็นเนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆหมายเลข16นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงเท้ามหาพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมพระผงเท้ามหาพรหมองค์นี้เอา400 บาทนะครับผมหมายเลข17นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับพี่องค์นี้นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมหมายเลข17นะครับผม นี่นะครับองค์นี้ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับ เป็นเลี่ยมเก่านะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหมายเลข18นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำรายการนี้นะครับหมายเลข18นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับขององค์นี้นะครับ เอา550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ พระครูยานวิลาสนะครับผม หมายเลขที่18นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับพี่ๆสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับ อย่าลืมนะครับผมถ้าหากว่าชอบใจก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็กดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม หมายเลข18นี้550นะครับแต่ชอบใจองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนหลากหลายรายการนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษอย่างแน่นอนนะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาหมายเลข19นะครับอันนี้นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมฝังตะกรุดทองนะครับผมเป็นฝังตะกรุดทอง9ดอกนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเป็นปู่เอี่ยมนะครับปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เอา450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่19นี้นะครับ นี่นะครับผมเนื้อหาเก่ามากนะครับผมองค์นี้นะครับ 450 นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้เอา500 บาทนะครับสำหรับ พระรอดนะครับผมองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยม นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับแต่เนื้อดูเก่ามากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ท่านใดชอบนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่20นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่21แล้วนะครับ เหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมปี2521หลังหนุมานนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมรายการที่21นะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรวัดโคสิตารามนะครับผมเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจนะครับรีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ดูนะครับผมดูเนื้อหามวลสารองค์นี้กันดูได้นะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม500 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่22แล้วนะครับรายการรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหน้าเป็นปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมด้านหลังเป็นหลังยันนะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา750 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่22นะครับผม750 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ดูผิวกันได้เลยนะครับผมด้านหน้าเป็นผิวปิดทองกรรมการแบบนี้นะครับ ฝังตะกรุด1ดอกนะครับพี่ๆหมายเลขที่22นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับผม ตอนลงกล้องนี้แสงไฟอาจจะ ไม่เห็นตรงใบหูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงไฟเข้ามาแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับผมแต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับผมถ้าหากท่านใดอยากดูนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่22นะครับผม750 บาทนะครับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมด้านหน้าเป็นปิดทองกรรมการนะครับ ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับชุดกรรมการนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมพระทั้งหมด3องค์นะครับผมเป็นเนื้อผงทั้งหมด3องค์เลยนะครับก็จะมีเป็นรูปเหมือนนะครับผมนี้น่าจะเป็นชินราชนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบกม่านนะครับผม3รายการนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่23นะครับผมชุดนี้650 บาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำแต่ละองค์นะครับผมออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันสักครู่นะครับผม ขอระมัดระวังนิดนึงนะครับพอดีเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆ กลัวจะได้พระจะได้รับความเสียหายนะครับผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระเนื้อผงนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมทั้งหมด3องค์นะครับ มาดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับอันนี้น่าจะเป็นชินราชนะครับพี่ๆหรือว่าพระประธานที่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ได้มาในชุดนี้ด้วยนะครับผมเป็นดูนะครับผมผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผม หมายเลข23นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นเขียนว่าภูพันธสีมานะครับแล้วก็วัดโคสิตารามนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้เท่านั้นนะครับผม เป็นคล้ายๆพิมพ์สามเหลี่ยมเลยนะครับพี่ๆทรงหยดน้ำนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปเหมือนนะครับพี่ๆพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผม ใต้ฐานนะครับ ชุดนี้3องค์650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับผมดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับ ลงกล้องให้ดูแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าตอนจัดส่งกลัวพระได้รับความเสียหายนะครับผม จนกว่าพระจะถึงมือพี่ๆนะครับผมดูแลให้อย่างดีนะครับผม นี่นะครับ แพ็คให้อย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับผมได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับในหมายเลขที่23นี้นะครับผม ถัดมาครับผมองค์ที่3นะครับผมรายการนี้เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะครับพี่ๆเนื้อองค์นี้จะเก่านะครับผมนี่นะครับ ดูเก่านะครับผมหมายเลขที่23นะครับผมรายการที่3นะครับ ชุดนี้นะครับผมชุด3องค์นะครับผมพร้อมกล่องนะครับ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่านะครับผมยังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับเน้นย้ำเลยนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมติดต่อมาได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดทั้ง EP เลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาก็เหมือนที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ